สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เทศบาลตำบลหนองไผ่ หนองไผ่เป็นอำเภอหนึ่งที่ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ มีระยะห่างจากกรุงเทพมหานคร สองร้อยเก้าสิบเอ็ด กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันสามร้อยหกสิบจุดสอง ตารางกิโลเมตร เทศบาลตำบลหนองไผ่ เดิมทีเรียกว่าโคกหมาหิว มีลักษณะเป็นเนินป่าดงดิบ มีป่าไม้อุดมสมบูรณ์ ส่วนใหญ่จะเป็นหนองน้ำที่รายล้อมไปด้วยป่าไผ่ ซึ่งมีบ้านเรือนอยู่เพียงแค่เจ็ดหลังคาเรือนเท่านั้น ต่อมากระทรวงมหาดไทยได้ประกาศยกฐานะสุขาภิบาลหนองไผ่ เป็นเทศบาลตำบลหนองไผ่ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ปัจจุบันเทศบาลตำบลหนองไผ่ มีพื้นที่ สามจุดหนึ่งสอง ตารางกิโลเมตร มีทั้งหมด สิบเอ็ด ชุมชน สามพันแปดร้อยห้าสิบห้า ครัวเรือน ตราสัญลักษณ์เทศบาลตำบลหนองไผ่ เป็นรูปต้นไผ่มีหนองน้ำล้อมรอบ ซึ่งหมายถึงเทศบาลตำบลหนองไผ่มีหนองน้ำใหญ่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาล มีน้ำขังตลอดปี ทำให้มีความอุดมสมบูรณ์เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจของประชาชนในเขตเทศบาล เทศบาลตำบลหนองไผ่ มีโครงสร้างองค์กรดังนี้ ข้าราชการการเมือง ข้าราชการประจำ และพนักงานเจ้าหน้าที่ มีนายกเทศมนตรี รวมถึงสมาชิกสภาเทศบาลที่ได้มาจากการเลือกตั้ง คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลหนองไผ่ นำโดย นายสิริชัยจันทพัชรินทร์ นายกเทศมนตรี นายทรงเดชสุขุมธรรมรัตน์ รองนายกเทศมนตรี นายสราวุธมีคชา รองนายกเทศมนตรี นายฉันทิต บุญประสิทธิ์ชัย เลขานุการนายกเทศมนตรี นางสำเนียงนาป้อม ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองไผ่ นำโดย นายชาญชัยหินสุภาพ ประธานสภาเทศบาล นายชมพูวงดี รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเขตหนึ่ง ประกอบไปด้วย นายวัฒนาแสนทน นางสมพรโตไกรลักษณ์ นายผจญแก้วดวงใน นายสมเจตศรีสำเริง นายศักดิ์สุนทรวงศ์พระเสวก สมาชิกสภาเขตสอง ประกอบไปด้วย นายเยี่ยมอุปกา นายเตชทัศน์ศรีทาสัง นายปิติ โรจน์ประทักษ์ นายวสุ สุขุมธรรมรัตน์ และนายจิตรสง่า ฉิมกฎ หัวหน้าส่วนราชการเทศบาลตำบลหนองไผ่ นำโดย นางวิจิตตา ลิ้มตระกูล ปลัดเทศบาลตำบลหนองไผ่ นางมัญชุพร เสนายอด หัวหน้าสำนักปลัดเทศบาล ลักษณะงานประกอบไปด้วย ฝ่ายอำนวยการ งานบริหารงานทั่วไป งานการเจ้าหน้าที่ งานวิเคราะห์นโยบายและแผน งานประชาสัมพันธ์ ฝ่ายปกครองประกอบไปด้วย งานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย งานรักษาความสงบเรียบร้อยและมั่นคง งานราชพิธีวันสำคัญต่างๆ นางสาวนภัส ฤทธิพคุณ ผู้อำนวยการกองคลัง ลักษณะงานประกอบไปด้วย ฝ่ายบริหารงานคลัง งานการเงิน บัญชีพัสดุและทรัพย์สิน งานแผนที่ภาษีและทะเบียนทรัพย์สิน บริการชำระภาษีเคลื่อนที่และใบอนุญาตต่างๆนอกสถานที่ นายวิรัต แสงสว่าง ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ลักษณะงานประกอบไปด้วย งานป้องกันและควบคุมโรค งานจัดการมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล เทศบาลตำบลหนองไผ่เป็นเจ้าภาพการจัดการขยะมูลฝอยกลุ่มที่สองของจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยมี อปท.อยู่ในพื้นที่อำเภอหนองไผ่และอำเภอบึงสามพันจำนวน ยี่สิบห้า แห่ง การบริหารจัดการขยะแบ่งออกเป็นสามระยะ ต้นทาง กลางทาง และปลายทาง นางสาวปิยดา ม่วงเมือง ผู้อำนวยการกองสวัสดิการสังคม ลักษณะงานประกอบไปด้วย งานสวัสดิภาพเด็กและเยาวชน งานสงเคราะห์เด็กกำพร้าไร้ที่พึ่ง งานสังคมสงเคราะห์ งานสงเคราะห์คนชราผู้พิการปัญหาสังคมต่างๆ โรงเรียนเพิ่มสุขผู้สูงอายุ กิจกรรมโรงเรียนเพิ่มสุขผู้สูงอายุ โรงเรียนผู้สูงอายุเป็นรูปแบบหนึ่งในการส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อพัฒนาทักษะคุณภาพชีวิตผู้สูงอายุ ช่วยเพิ่มพูนความรู้และทักษะชีวิตที่จำเป็น นายหัสดิน มาศรีจันทร์ ผู้อำนวยการกองช่าง ลักษณะงานประกอบไปด้วย โครงการบอกหนึ่งครั้งดีกว่าบ่นร้อยครั้ง โครงการนี้เปิดช่องทางให้ประชาชนในเขตพื้นที่เทศบาลตำบลหนองไผ่ บอกเล่าปัญหาเพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนี้ งานซ่อมบำรุง งานสวนสาธารณะ นางสาวศรัญญา จันเส ผู้อำนวยการกองการศึกษา ลักษณะงานประกอบไปด้วย งานส่งเสริมกีฬาและนันทนาการ งานส่งเสริมการศึกษา ศาสนา ประเพณีและวัฒนธรรม งานศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก เช็คอินหนองไผ่ วันนี้เราจะพาไปเช็คอินหนองไผ่กับคาเฟ่แนะนำทั้งสามร้านกันเลยค่ะ ร้านแรก สองสองสามสาม Coffee ไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยค่ะ ร้านที่สอง หนึ่งเก้าเก้าหก สโลบาร์ ไปดูบรรยากาศภายในร้านกันเลยค่ะ ร้านที่สาม สถานีอร่อย ไปชมบรรยากาศภายในร้านและเมนูอาหารกันเลยค่ะ ต่อไปเช็คอินร้านอาหารอร่อยในหนองไผ่ ร้านแรก ร้านเจเบี้ยวหรือก๋วยเตี๋ยวเจเบี้ยว ร้านที่สอง ร้านกวงโต้รุ่งหนองไผ่ และร้านสุดท้าย ร้านจันโภชนา ต่อไปเช็คอินสถานที่ท่องเที่ยวตามคำขวัญหนองไผ่ ที่แรก สระหลวงคู่หนองไผ่ เดิมทีบริเวณนี้เป็นหนองช้างนอน ในสมัยโบราณจึงเกิดเป็นแอ่งน้ำหรือหนองน้ำเล็กๆ มีต้นไผ่ล้อมรอบ ปัจจุบันได้ปรับปรุงเป็นสวนสาธารณะที่มีชื่อว่าสระหลวง ต่อไป น้ำใสฝายคลองยาง เป็นสถานที่กักเก็บน้ำขนาดใหญ่ กักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภคและใช้เพื่อการเกษตร พระปรางค์เก่าบ้านโภชน์ หรือวัดโพธิ์เจดีย์ลอย เป็นโบราณสถานที่ถูกก่อสร้างมานานนับร้อยปี แต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัด มีเพียงคำเล่าขานถึงความศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านได้เล่าต่อกันมาชั่วอายุคน ทอผ้าวังโบสถ์ เป็นการรวมกลุ่มของชาวบ้านที่ว่างจากการทำเกษตร จึงรวมตัวกันมีสมาชิก ยี่สิบ คน ปัจจุบันมีสมาชิกถึง ห้าสิบ คน และได้เป็นศูนย์ฝึกอาชีพแหล่งเรียนรู้ผ้าทอบ้านนาข้าวดอเป็นต้นมา สวนรุกขชาติซับชมพู มีความอุดมสมบูรณ์มาก เพราะตั้งอยู่ใกล้เขตพื้นที่ป่าสงวน มีเนื้อที่มากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ ไร่ มีน้ำตกเป็นของตัวเองถึง สาม จุด น้ำตกหินงาน น้ำตกไทรงาม และน้ำตกธารงาม โดยเป็นน้ำตกขนาดใหญ่และสวยงาม มีนักท่องเที่ยวและผู้คนแวะเวียนกันมาเล่นน้ำอย่างไม่ขาดสาย ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารและคาเฟ่แนะนำในหนองไผ่ ทั้งนี้สำนักงานเทศบาลตำบลหนองไผ่ โดยนายศิริชัยจันทร์พัชรินทร์ นายกเทศมนตรีตำบลหนองไผ่ มีวิสัยทัศน์การทำงานที่ว่า งานบริการคืองานของเรา ขอบคุณค่ะ